โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มปืนประจำเดือนเองนะครับผมเป็นตู้โทเค็นสากลนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าตู้นี้เนี่ยมันมีของที่เดียวคือ AWM แพนด้า ไวโชนั่นเองนี่ครับผมถ้าคลิปนี้เนี่ยเป็นสนุกเป็นยังไงผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆนี่ครับผมก็กิจกรรมนี้วันที่ 28 ถึง 10 พฤศจิกายนนะครับผมนะอ่ะเรามาดูกิจกรรมก่อนเลย ซึ่งประมาณนี้เลย ระบบประจำเดือนเนี่ยปืนนี้คือมันเท่มากๆ AWM แต่ StatTrak มันก็ไม่ค่อยดีถึง มันก็ดีอะ StatTrak มันดีอะครับทุกคนเออก็ดีอะอัตราการยิง2ความ reload 1อะถือว่าดีเลยแหละอะสำหรับคนที่แบบคิดว่าอัตราไม่ได้มีผลก็ไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่ามันมีผลอยู่นะ มันทำให้ยิงไวขึ้นนั่นแหละนะครับผม ซึ่งผมมีแล้วก็คือ สองตัวนี้แล้วก็ลูกซองหมายังไม่ได้โหลดนะครับ ซึ่งผมมารีวิวก็อัปเดต patch มาแล้วดูดิเออดูพื้นหลังนะครับ มันอัปเดต patch ไงไม่งั้นมันคงแบบ ไม่เปลี่ยนพื้นหลังหรอกนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆที่มาช้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดลองปืนก่อนให้ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงทุกคนก็จะรู้แหละนะครับผมนะเผื่อใครอยากไปดูว่าในงบ200เพชรของผมเนี่ยจะสุ่มได้อะไรบ้างอ่ะ นี่ทุกคนเวลาส่องเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้วะผมไม่ได้โหลดเหรอ เฮ้ยมันไม่ได้ มากูงงสไนคือตอนมันก่อนอัปเดตมันไม่ใช่แบบนี้นะมันเป็นแบบ ฮะ เดี๋ยวแปลกๆเว้ย อะไรวะหรือว่าผมไม่ได้โหลดยังไม่ครบเหรอ มันต้องโหลดทรัพยากรให้ครบเหรอทุกคนดูผมยังไม่โหลดมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยสงสัยมันต้องโหลดให้ครบก่อนมันถึงจะขึ้นนะแต่ตอนที่ผม ยังไม่ได้อัปเดตผมมาดูมันเป็นแบบ มันเป็นสองอย่างนี้เลยนะมันเป็นแบบเนี้ยแบบยังไงวะเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยเป็น scope อย่างนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลย ผมก็งงอยู่ สงสัยต้องโหลดให้ครบก่อนนะครับทุกคนซึ่งงบ200ให้ผมว่าน่าจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละนะครับ โอเคเราไปดูอัตราการเปลี่ยนกันดีกว่าซึ่งปืน MP5 นี้นะครับผมยังไม่โหลดใช้ 379 AW ใช้ 379 นะครับปืนอื่นก็ประมาณนี้เลยนะฮะผม โอเคผมมีโทเค็นสากลอยู่ที่186ยังไงก็ต้องได้2,000เพชรนะ ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาสุ่มกันดีกว่าไม่ต้องรอช้าไป10โทเค็นนะครับเพราะว่าผมมีอันนี้บัตรไงผมมีบัตรไงมันก็เลยสุ่มได้นะทุกคน ปืนออกเลยหรือเปล่าถ้าออกตู้น่าจะดีมากนะ โอเคได้17โทเค็นไม่แย่ไม่ต่อถ้าผมสุ่มไป2โทเค็นจะเหลือประมาณ 4,200 นะครับทุกคน 4,200 นะครับ เหลืออีก170กว่าโทเค็นนะครับทุกคนถ้าได้ออก100โทเค็นคือคุ้มมากขอ100โทเค็นเถอะ100โทเค็นเถอะเราต้องมาละ100โทเค็น ถ้าออก100โทเค็นคือผมไม่หมดเพชรเยอะเลยนะบอกเลย ผมลุ้นขอ100โทเค็นเถอะนะ100โทเค็นเถอะ ยังไงเอ่ย ไม่ตก100โทเค็นว่ะสวยแน่ๆ ผมสวยแน่ๆสวยแน่ๆได้282โทเค็นแล้ว สวยแน่ๆสวยแน่ๆมาเหอะแล้วโทเค็นต้องมาละอุ้ยเมื่อกี้ผมได้กล่องศพทุกคนมันตกที่กล่องศพว่ะ ของดีเอาดีนะ เฮ้ยมาสุดยอดไปเลยไม่ใช่อ๋อไม่ใช่กล่องศพดิเป็นตั๋วกลาง ผมเบลอ มันอ๋อมันจะสุ่มเป็นโทเค็นมาได้3เพิ่งรู้ โอเคไปต่อเพิ่งรู้นะเนี่ยผมนึกว่ากล่องโทเค็นผมนึกว่ากล่องศพนั่นแหละ เฮ้ยผมว่าน่าจะงบ200เพชรผมน่าจะพอดีนะสำหรับปืนสไนตัวนี้ พอดีแน่นอนเพราะว่าผมมีโทเค็นเหลืออยู่แล้วไงถ้าไม่มีเหลือนะบอกเลยว่าไม่ได้นะครับยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ดวงดีได้โทเค็นไงถ้าดวงดีได้โทเค็นก็คือ ก็คุ้มอ่ะก็คุ้มอ่ะแต่มันไม่ได้ก็ไม่คุ้มอ่ะนั่นแหละ โอ้โห เกลือครับเกลืองานนี้เกลือ โอเคผมได้มาแล้วครับทุกคนได้มาแล้ว โอเคผมหมดเพชรที่เท่าไหร่วะมันถึง2,000เพชรหรือเปล่าตอนนี้ผมเหลือ 4,619 ใช่ปะ 4,619 ก็ หมดแค่ 1,600 1,600 คุ้มอยู่นะหมด 1,600 ได้ ปืน AWM ไวโจ skin โคตรเท่โคตรโหดมานะครับทุกคนเพราะว่า ผมอยากได้มาไงก็อยากได้อะทำไมเนี่ยนี่อะ โคตรเท่อะ ได้มาแล้ว ใส่เลยแล้วกัน โอ้ย 1,600 คุ้มไหมทุกคน กิจกรรมนี้ไม่สุ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมีแล้วนะครับ ผมก็อยากสุ่มแหละนะฮะแต่ว่าเพชรไม่ค่อยมีหรอกคือมันแพงไปไหม619โทเค็น <laughs> ดีนะผมมีละ โอเคอันอื่นก็ผมก็จัดไปหมดแล้วครับทุกคนก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะหมดไปที่ 1,605 เพชรในแชร์ผมก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม bye bye ครับผม